เตรียมตัวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปที่ภูผาม่าน
ภู ภูผาม่านไป Camping กันเลยเราวันนี้เราเตรียมตัวแล้ว เอาเก้าอี้ตัวนี้หนูไปด้วยหนูเก้าอี้ตัวนี้ คลิปนี้จะไป Camping กันที่ภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ
หวาน
แวะซื้อส้มตำเพื่อทานมื้อเที่ยง ชำระค่าเข้าอุทยาน ติดต่อรับกุญแจบ้านพัก เราได้บ้านพักชื่อว่าผาม่านหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
ไม่
มีอะไร
บ้านพักมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูชื่อน้องแบมบูนะคะ วันนี้เราเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราอยู่ที่
เรามาเที่ยว
เที่ยว เรามาเที่ยวที่ปูผาม่านค่ะ
ปู
นี่ค่ะมีปู
มีภูเขา
มี
ขนมหวานด้วยค่ะ เราเพิ่งมาถึงใช่ไหมคะ เราก็เลยจะกินข้าวกันก่อน
ใช่
เรากินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเราเพิ่งมา
ยังมีแกงจืดด้วย
นี่ค่ะ มีของหลายอย่างเลยนะคะ ตั้ง
ข้าว
จานถ้วย แก้ว ข้าวเหนียว อุปกรณ์
ข้าวสวยก็มี
แล้วก็
ขนม
แล้วก็ขนมแล้วก็
ของอันนี้ขนมหวานไหม
แคบหมู
แคบหมูส้มตำโอ้ส้ม
ส้ม ขนมหวาน
มีขนมหวาน
ขนมหวาน
นี่ขนมหวานของขนมของฝั่งเขาปลั๊กไฟค่ะ
ทิชชู่ ปลั๊กไฟ
หมูค่ะ
หมูย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้น้องแม่มือค่อยตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปอันอื่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ รีวิวเลยปุหน่อย
หนูนั่นแหละรีวิวเลย
ไม่อยากให้หนูรีวิว
ครับที่นี่เราอยู่ที่ภูผาม่าน
หนูรีวิวยัง
น้ำ
เป็น
บน
เปล่าให้
ภูผาม่านหนึ่งศูนย์หนึ่งเรากำลังจะกินข้าวกันกับน้องแบมบ
ตัดไหม
ู
เอาเลยนะ
น้ำเปล่า
กับข้าวเยอะแยะเลยมีทั้งส้มตำ
คนอื่นยังไม่ต้องก็ได้
อันนี้ส่วนหนึ่งเราเตรียมกับข้าวมาจากบ้านแล้ว
อือฮึ อืมอร่อย
ไว้
อากาศเย็นไหมแบมบู สบายไหม สบายมีภูเขา
สบายค่ะ
นอนชิดอยู่กับติดอยู่กับภูเขาเลยเราอะ วันเนี้ยแต่ว่าเขากินข้าวเที่ยงก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ไปกางเต็นท์กันอีกเต็นท์นึง กลางคืนนอนเต็นท์กับปู่นะ
ไม่ตอนกลางคืนหนูอยากนอนกับแม่
โอเคได้ไปนอนไปลองนอนกับปู่ดูก่อนก็ได้ กางเต็นท์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเต็นท์ของเรานะครับเราจะกางข้างๆบ้านพัก เราจองบ้านพักหลังหนึ่งแล้วก็ กางเต็นท์อีกหลังหนึ่งนะครับ กางเต็นท์บรรยากาศลานกางเต็นท์ครับ ได้เวลาสังสรรค์กันยามเย็นครับ
ครับผมไปนอนเต็นท์
โรยแป้งเหรอ
เลยแว่งค่ะ
โรยโรยโรยทำไมอะลูก
มันจะกันมาค่ะ
อ๋อกันมดอ๋อโรยแป้งข้างเต็นท์อ๋อโรย โอ้โหโรยใส่เต็นท์ด้วยเหรอ
จะได้ประดับไหมคะ
ประดับอ๋อตายแล้วหิมะลง สิบแปดองศา เช้านี้ครับ สิบแปดองศา เช้านะครับ ไม่มีน้ำค้างเลยนะครับ อากาศเย็นแต่ไม่มีน้ำค้างตอนเช้า นะเห็นขาวๆนี่ไม่ใช่หิมะนะครับแป้ง เป็นแป้งแป้งที่ให้ฐาน รวยให้รวย ไม่เปียกเลยเลย
หนึ่งสอง